ก็โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมนะฮะ ARTZEEDGAMER TV นะครับ ในเซิร์ฟ BedWar Mini Box PE นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมานะครับ แนะนำหรือรีวิวอ๋อเดี๋ยวสักครู่ครับ เราจะมาแนะนำหรือรีวิวนะครับเซิร์ฟเวอร์ของ Mini Box อันใหม่อีกแล้วนะฮะ ซึ่งเขาเปิดออกมาด้วยกัน สอง เซิร์ฟนะครับนั่นก็คือ port หนึ่งเก้าหนึ่งสามแปด หนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้า นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ port หนึ่งเก้าหนึ่งสามแปด นะครับ IP นะครับของเซิร์ฟนะฮะจะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นั่นเองนะครับ และพอโอเดี๋ยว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 โอ้เข้ามาเซิร์ฟแม่งจะ restart แล้วท่านผู้ชมนะครับ ก็คงอาจจะได้แค่เดินเล่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเซิร์ฟก็คงจะ restart นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาชมนะฮะรอบเซิร์ฟกันสักครู่นะครับ รอเซิร์ฟ restart และเราจะเข้ามาเล่นกันนะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมนะฮะ อาจจะเสียเวลาไปสักครู่หนึ่งอ่าหลายคนอาจจะไม่สงสัยว่าทำไมบล็อกอะไรมันตีไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นเซิร์ฟนะฮะ เขาได้วางระบบไว้แล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถตีอะไรได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคสำหรับสนามบอลทำไมวันทำไมพี่ไม่ค่อยรีวิวลงเลยนะฮะ ก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับ คือ เอ่อ บอกเลยนะครับว่า map นะครับ ผมอะเผลอไปลบลิงก์มั่วๆลบนะฮะ เพราะเมมโทรศัพท์จะเต็มนั่นเอง ไปลบมั่วๆนะครับ ปรากฏเป็นไงล่ะ เครื่องนะครับ อ่า โอเค เขา restart แล้ว เดี๋ยวเราสักห้าวินะครับ แล้วเดี๋ยวเข้ากัน โอเค เครื่องมันก็ restart นะครับ ถูกไหม พออ่าเข้ามาใหม่นะครับ ก็ login นะฮะ เครื่องมัน restart ครับ เอ้ย ไม่ใช่เครื่อง restart สิ ผมเนี่ย ไปลบ อ่า ไฟล์อะไรไม่รู้ โมซัวนะครับ ปรากฏ ปรากฏนะฮะ ไอ้นี่เลย เครื่องเขาเรียกว่าไง map มันหายหมดเลยท่านผู้ชมครับ อ่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าอันนี้เป็น skin อะไร skin ผมเองฮะ ข้างหลังก็เป็นผม ผมหางเต่านั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมเขาไปใช้เหรอ ไม่ใช่นะครับ เป็นการ lag ของ map นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยว map รีไง อืม ARTZEEDGAMER TV นะครับ ก็เขาเข้าห้องไหนกันนะ เข้าห้องแรก โอเค นะครับ ถามว่า map นี้มันเป็นอะไร ยังไง จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้ว map เนี้ย รู้สึกว่ามันจะเป็น port ของ หนึ่งเก้าหนึ่งสามเจ็ด มั้ง แล้วเสร็จแล้วอยู่ดีเขาเอา หนึ่งเก้าหนึ่งสามเจ็ด อ่ะ เป็น port ของ หนึ่งเก้าหนึ่งสามหก ครับ ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องงงนะฮะ โอเคนะครับ เราก็พูดคุยนะ อ่า ถามว่ามันดีไหมแมปนี้ ผมว่าโคตรเจ็ด โอ้โห ทำไม แล้วทำไมมัน แหลกมาอยู่ตรงนี้ล่ะพี่ นะครับ อ๋อ จริงๆแล้วมันจะมีให้แลกสองจุดนั่นเองนะครับ ซึ่งของเนี่ยมันจะมีอยู่ เนี่ย ไม่ต้องไปไหนครับ แค่เดินเข้ามาก็ได้ของแล้วนะครับ ซึ่งผมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลากพี่ creeper เขาออกไปกันนะครับ โอเค ก็อย่าปล่อยให้มันเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวมันจะแหลกเกินนะครับ โอเค ผมมีทริคเล็กๆนะฮะสำหรับการเล่นอันนี้นะครับ อ่า ท่านผู้ชมเกิดมานะครับผม ตอนนี้เราอยู่สีแดงนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่คนเดียวด้วย ฝั่งสีเขียวมีสองนะครับ ฝั่งเหลืองมีหนึ่งนะครับ โอเค สีน้ำเงินมีสองนั่นเองนะครับ ให้คุณเดินออกมาข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการขุดตรงนี้นะครับผม ใครรู้แล้วก็ขออภัยถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูเลยนะครับ พอขุดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณลงไปเลย จะมีที่ปั๊มทองถึงสองอันนะครับ ใต้ล่างนี้นะฮะ ก็สามารถเล่นได้อย่างจุใจนะครับผม โอเค แค่นี้นะครับ เราก็ได้ทองสบายๆ ง่ายๆ อิ่มไปหนึ่งมื้อนะฮะ ผมไม่แนะนำให้แลกอาหารนะครับ ในเซิร์ฟ BedWar ซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่จะแลกจริงๆ ต้องรอให้อาหารนะครับ ลดเหลือสามที่ควรจะวิ่งไม่ได้แล้ว อ่า เอานั้นน่ะ แลกไปเลยผม ผม ผมไม่แนะนำนะว่าให้คุณแลกก่อนที่จะมี เอา เราแลกกับ creeper ก่อน อ่า เราก็แลกบล็อกมานะครับ รู้สึกว่าแหลกเช่นเคย เราจะแลกบล็อกกันนะครับ โอเค แลกมาเลย แลกมาเรื่อยๆเยอะๆไปเลยครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับ ว่าผมจะทำอะไรทำไมแลกมาเยอะจัง คุณผู้ชมอาจบอก อ่า ผมก็เอามาป้องกันบ้านสิใช่ไหม อ่า มันก็ถูกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ป้องกันบ้านธรรมดา แบบนี้มันเป็นคล้ายๆปราสาทถูกไหมฮะ มันจะมีกำแพงเมืองอันนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราสร้างกำแพงเมืองหุ้มให้มันอีกรอบมันก็ไม่เสียหายนะครับ ก็จะลองมาสร้างดูนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะสำหรับคนที่เล่นแบบนี้นะฮะ ก็จะทำอันนี้กันบ่อยทีเดียวนะครับ โอเค สร้างกำแพงเมืองจีนนั่นแหละครับผม เดี๋ยวต้องมีคนเม้นมานะฮะ อึ๊บ อึ๊บ ติดแล้วนะครับ โอเค เราก็เดินอ้อมไปฝั่งโน้นนิดนึง ทำไมต้นไม้มันเยอะจังเนี่ย โอ้ โอ้ อืม ไม่ใช่สีฟ้ามันเล็งของผมเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้นะครับ ก็อย่าให้เขาเล็งเราเลย เราไม่มีอะไรจะไปสู้เขา เขามีทั้งสองคนนะฮะ ก็ถ้าเขาไม่เล็งเราก็ดีไปนะครับ โอเค ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะ เนื่องจากน้องหมาของผมสุดน่ารักนะฮะ กำลัง อ่า เขาเรียกว่าเล่นตามภาษาหมานะครับ โอเค พอร์ตนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก ผมชอบแมปนี้ที่สุดแล้วนะฮะ ใน BedWar Map นะ Map โอเค มันก็อาจจะมีความแหลกหน่อย นะครับ นี่ไง โอเค วางกำแพง ขึ้นสองชั้นกันเลยทีเดียว อ่า มันอาจจะมีความแหลกนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ นะฮะเขาโอ้ นี่เขาเริ่มต่อทางไปสู้กันแล้วนะครับ ก็ใครที่นะครับอยากเล่นกับผมนะฮะ อยากเล่นแบบ BedWar กับผมนะฮะ ก็รอติดตามนะครับ ข่าวใน Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ARTZEEDGAMER TV นะครับ ก็จะ มีกิจกรรมนะฮะ เล่น BedWar ด้วยกันนั่นเองนะครับ ผม โอเค ตอนนี้เราก็สร้างกำแพงเมือง กำแพงเมืองได้สำเร็จแล้วนะครับ โอเค เหลือด้านนี้ด้วย นิดหนึ่ง นี่ด้วย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาเอาทองก่อน ผมเครียดขุดทองครับ เอาทองที่เขาให้มาดีแล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติเราไปไม่เอาของนานๆเนี่ย ของมันจะหายนะ ผมไม่แนะนำนะฮะว่า อย่าทิ้งของไว้นานๆนะครับ ต้องไปเอาคงไปเอาของมั่งนะครับ เดี๋ยวของมันจะ หายไปหมดเลยนะฮะ ก็ทองตอนนี้เรามีอยู่หกก้อนนะครับ อ่า ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะครับว่า เอามาทำอะไรดี ท่านผู้ชมอาจจะแบบซื้ออาวงอาวุธ อ่า อะไรประมาณนี้ มันก็ดีนะครับ แต่ว่าผมแนะนำ นะครับ ให้ซื้อเป็น อ่า เขาเรียกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร มัน เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะเป็นลักษณะเนี่ย เนี่ย ไอ้อันเนี้ยนะครับ ก็ซื้อมามันก็จะคุ้มราคานะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาให้ดูว่ายังไง คือมันจะเป็นอะไรที่ทุบยากมากนะครับ ให้ย่อแล้วค่อย กดย่อก่อนนะครับ แล้วค่อย ค่อยวางนะครับ ผมมันไม่งั้นมันจะวางไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ โอเค ทองก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้อันนี้อะไร ให้เยอะๆเลย ให้แบบ เอากันไม่ได้เลย ขุดกันแบบยากๆไปเลยนะครับ ถามว่าทำไมผมยังไม่ซื้อพวกที่คงที่ขุดนะฮะ แบบนี้มัน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ ที่คงที่ขุดแลกอะไรพวกนี้เขาต้องแลกแลกดิ ไม่แลกก็ซื้อก็ได้นะฮะ มันก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีทีมไหนที่ จะมาหาผมนะครับผม โดดเดี่ยว เปลี่ยวใจนี่ เอ้ย ตรงนี้ผมเอาไว้ดู ดูคนแล้วกัน อ่า มุมนี้ก็โดดดูนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ สู้กับสีเขียวอยู่ครับ สีเขียวไปบุกสีน้ำเงินแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ อ้าว อ้าว โอ้ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย อ่า นี่ โอเค โอเคฮะ ตอนนี้ รู้เอาเขียวมันเป็นพวกกับน้ำเงินเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจทำไมเขาไม่ฆ่ากันเอ่ย หรือว่าทีมเดียวกันหรือเปล่า โอ้โห ถ้าทีมเดียวกันนี่จบเลยนะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณทางเซิร์ฟมินิบ็อกนะครับ ที่สร้างเซิร์ฟแบบดีๆแบบนี้ให้เราเล่นกันนะครับ ผมเสียวมันมาข้างหลังว่ะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ถ้ามาเดี๋ยวก็รู้เองนะฮะ โอเค แลกมาได้ปะเอ่ย อ่า ก็เดี๋ยวผมหลังจากที่ ผมแลกอันนี้มาเรียบร้อยแล้ว สามอัน แลกไปให้ครบเลย สี่อันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแลกเป็นอันอื่นด้วยนะครับ รู้สึกสีน้ำเงินมันเล็งผมปะเนี่ย ทำไมชื่อมันดูใกล้ๆขึ้น โอ้โห ออนไลน์ในเซิร์ฟแค่ แปดคน สีเหลืองไม่ได้แล้วเหรอ โห สีเหลืองปิดมิดเลยนะครับ ปิดมิดเท่าไหร่ก็ไม่เท่าเรานะฮะ เรานี่เกรียนกว่านะครับ โอ้โห เสียงเหล็กกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องใช้ที่ขุดแบบดีๆหน่อยนะฮะ ถ้าจะมาพังบ้านเรานะครับ อุ้ยเชีย creeper อุ้ย ตกใจเอง ตกใจเอง เดี๋ยว เดี๋ยวดันพี่ creeper ไปหน่อย พี่จ๋า เหยียบไปหน่อยจ้า หนูน้อยกลัว เออ เราต้องแบบ เอาไว้ตรงนี้นะครับ จริงๆมันต้องอยู่ในนี้แหละนะครับ โอเค เรามา โอ้ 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 เรามาดูลาดราวเขาหน่อย สงสัยสีเขียวกับน้ำเงินน่าจะเป็น พันธมิตรกันแหละมั้ง แน่เลย โอ้ สามคนเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะชนะหรือแพ้หรือยังไง นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่มันต้องขอร้อง เออ เล่นอะไรอีกแล้วนะ พี่ creeper นี่ชอบทำให้ผมตกใจอยู่เรื่อยเลย โอเค ทีนี้มันก็จะเป็นการป้องกันบ้านอันขั้นเทพต่อไป นะครับ ก็คือ การเอาบล็อกนี้นะครับ มันแลกใช้สามอันนะฮะ โอเค ผมจะเอามา ยี่สิบห้า อัน เพื่อเอามา เดี๋ยว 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 ยี่สิบห้า อัน เพื่อเอามาปิดและครอบคลุม ให้มิดชิดกว่าเดิม โอเค ก็ปิดไปเลย พอไม่พอเดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่พอเราก็เอาใหม่ได้นะฮะ ไม่ต้องกลัว ก็เหล็กอะไรเราฟาร์มอะไรเรา เยอะอยู่แล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ สำหรับฟาร์มเรานะฮะ ไม่ใช่สิ ที่ป้องกันบ้านเรานะครับ เขาเรียกว่าหน่วย Security นะฮะ โอเค แค่นี้นะครับผม แล้วก็ทีนี้ อ้าว เห็นไหม ของมันจะรีบูท เอ้ย ของมันจะรีหายไปเอง ถ้าเราไม่เอามา แม้มาเอานานๆนะครับ รู้สึกสีเหลือง รู้สึกจะถอย ล่าถอยไปซะแล้วนะครับ เฮ้ย ทองเมื่อไหร่จะมา นี่ต่อ เริ่มต่อกันมาแล้วครับ ต่อมาแล้ว แม่ คิดว่าเราไม่รู้เลยนะฮะ โห แม่งมีธนูครับ ท่านผู้ชม มึงยิงมาโดนดิ มึงยิง โอ้โห แม่งมีสองคนเลย โอ้โห ต้องยอมจริงๆ โอ้โห ของเราไปหมดเลยนะท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นไร เกิดใหม่เร็วด้วย เอาชื่อแมนดูว่ากูอยู่นี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า นะครับ ก็คงต้องรอดู ผมขอปิด Spell Control แป๊บหนึ่ง รู้สึกถ้าผม พี วี พี ผมจะไม่ถนัดแน่นอน นั่น อย่าบอกนะมันจะใช้แผนขึ้นที่สูงน่ะ โอ้โห โอ้โห มันบุกมาตั้งหลายทางนะผู้ชมครับ เชียเชียแปด เชียแปด ผมจะเอาอะไรไปสู้มันดีเนี่ย ผมไม่มีอะไรจะสู้มันจริงๆนะเนี่ย จริงๆ โอ้ย ลูกธนง ลูกธนูก็ไม่มี มันเข้ามาแล้วแน่เลย ไม่รู้มันจะเข้ามาทางด้านไหน ฮึบ โอ้โห มันยืนเรียงหน้ากันเลยนะผู้ชมครับ โอ้โห นี่มึงยืนเรียงเป็นบอยแบนด์เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ของผมมันก็ไม่ขึ้นเลย โอ้โห ดูมันยิงกันสิ อือหือ โอ้ ผมจะเอาอะไรไปสู้กับมัน เริ่มมากันแล้วมั้งเนี่ย ผมไม่มีอะไรสู้กับมันเลยเนี่ย มันเล็งเว้ย มันเล็งเว้ย ให้มันตกไปนั่นแหละไอ้ไฟ ของมึงหายหมดเลย วายอุ้ยแต่วายทำไมล่ะตอนนี้เดี๋ยวกูโดนยิงตายหมดเลย กลัวอะไรโอ้อ้าว คือ คือ what เวลาหมดหรือ เวลาหมดหรืออะไร เอิมสงสัยเวลาน่าจะหมดนะฮะในเกม เขามีเวลาแน่เลยถูกน่าจะมีนะฮะรู้สึก เราอัดมา น่าจะให้เวลาเล่นไม่เยอะนะครับ เพราะไม่งั้นห้องมันก็จะนะก็เมื่อกี้น่าจะเป็นทีมที่เขาน่าจะชนะนะครับเพราะทีมเขาเหลือเหลือเหลือเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่ ไทย ห้อง หนึ่ง อ่า ให้เราก็เข้ามานะครับเราบอกไทยห้องหนึ่งอ่ามีคนไทยเข้ามา ก็เยอะเลยทีเดียว เดี๋ยว ไทย กด ย่อเอา โอ้กดย่อไม่ทันนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็สนุกกัน มากทีเดียวนะฮะก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสมสงสัยอ๋อสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีสวัสดี ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ติดตามนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะก็ นะครับรู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องคนไทยนะครับตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับอยากเล่นนะผมนะติดตามข้อมูลรายละเอียดนะฮะที่ Facebook Fanpage นะฮะใครเข้าไปแล้วยังไม่เจอก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ โอเค โอ้โห เล่นอะไรไม่รู้เรื่องโอ้วิ่งผ่านใบไม้ได้ด้วย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีสวัสดีฮัลโหล เขาจะต่อมาหาเราหรือไร สงสัยอาจจะใช่นะครับ ก็ให้เขาต่อมาหาเรานะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยจบคลิปดีกว่านะครับ อ่า น้อง creeper มาอย่างนี้อีกแล้ว เล่นด่านเดิมมั้ยเนี่ย ทำไม creeper เป็นอย่างนี้อีกแล้ว โอเค อ่ะเขาอุตส่าห์ต่อบล็อกมา โอซาต่อบล็อกมาตีบล็อกตีเตียงเรานะฮะ เราก็ช่วยช่วยกันนะฮะ ช่วยด้วยช่วยกัน ตีตีเตียงเขาเหมือนกันนะครับ อ้าวเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว ผมผมผมติด ผมติด โอ้ ใครก็ได้ช่วยผมที help me please โอ้ โอ้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เออเออช่วยด้วย ช่วยด้วยผมด้วย help me please help me help me please help me help me please help me help me please แม่งไม่ช่วยเลยที่เฮ้ย อืม ผมจะต้องขึ้นไปให้ได้ ผมจะต้องขึ้นไปให้ได้ ผมจะต้องขึ้น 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 เอ้ยพี่ผมขึ้นไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยที ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ